คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟัง4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพอยู่นะครับ คุณผู้ฟังครับการพูดถ้าพูดแล้วดีพูดมีเหตุผล พูดแบบรู้จริง พูดให้คุณผู้ฟังได้ประโยชน์ พูดแบบนี้พูดแล้วได้เงินแน่นอน แต่การพูดมันจะต้องพูดให้ถูกที่มีช่องทางในการพูดที่คนจะได้ยินเสียงของคุณเป็นจำนวนมาก และถ้าเกิดว่าเสียงของคุณสามารถดังไกลไปทั่วโลก คุณว่าแบบนี้น่าสนใจไหมครับถ้าคุณเป็นคนมีทอง ถ้าคิดว่าจะเอาไปขาย คุณคิดว่ามันจะขายได้ไหม แน่นอนนะครับ ทุกคนก็ต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ขายได้แน่นอน เพราะทองเป็นของมีค่า ใครๆก็อยากจะเป็นเจ้าของ อยากจะมีเก็บไว้ อยากจะมีไว้ใส่ สถานการณ์เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามีคนกำลังป่วยหนัก เพราะว่าภูมิคุ้มกันบกพร่อง จึงทำให้เกิดโรค และเขาอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน หากให้เขาเลือกระหว่างทองคำกับยาที่ดีเพื่อที่จะบรรเทาโรคให้เขา หรือว่ารักษาเขาให้หายจากโรคได้ คุณคิดว่าเขาน่าจะเลือกอะไร ระหว่างทองคำกับยาดี ถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็ต้องเลือกยาดี เลือกทำในสิ่งที่จะทำให้หายจากโรค มากกว่าการที่จะมาสะสมเงินทอง หรือถ้าผมไม่มีเงิน แต่ผมมีทอง ผมก็จะขายทองเพื่อมาซื้อยากิน นี่ไงครับที่ผมชวนคุณมาพูดมาอธิบาย เพื่อให้คนที่รักสุขภาพเข้าใจถึงการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง โดยเฉพาะความเข้มแข็งของระบบภูมิคุ้มกัน ในอันที่จะช่วยปกป้องร่างกายของเราจากการติดโรค ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ สนับสนุนเรื่องของรายได้ของดีเจหรือว่านักพูด พูดแล้วได้เงินก็ต้องพูด และสิ่งที่พูดออกไปก็เป็นประโยชน์ต่อคนฟังด้วย เราทีมงาน4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์ พร้อมให้การสนับสนุนกับคุณในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า แผนรายได้ การจ่ายผลตอบแทน และการทำวิทยุออนไลน์ท่านไหนที่สนใจอยากจะมีรายได้ออนไลน์ อยากจะเป็นนักจัดรายการวิทยุ อยากจะมีสถานีวิทยุเป็นของตัวเอง แบบเสียค่าใช้จ่าย คลิกสมัครลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ให้คุณผู้ฟังได้ฟังเพลงกันต่อสำหรับท่านที่ฟังผ่านช่อง YouTube คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ